จุดชมวิวของถนนลอยฟ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ เส้น วัดป่าภูทับเบิก บ้านหมักแข้งนะครับ อันนี้เป็นเส้นที่เป็นถนนลอยฟ้า สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของภูทับเบิกนะครับ ด้านนี้ผ่านไป1 ปี ก็ ที่ จุดกลางเต็นท์ ตามแนวถนนสองข้างทางนะครับ แล้วก็มีร้านค้า แต่ว่าไม่สามารถสร้างรีสอร์ทได้นะครับ เพราะว่าป่าไม้ บังคับกฎหมายในเรื่องพื้นที่ ของป่าไม้นะครับ ก็ไม่ให้สร้างรีสอร์ทเพิ่ม อันนี้เป็นบ้านของลูกค้า ซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ท The World นะครับ ใกล้วัดป่าภูทับเบิกก็ใช้บริการกันมา หลายปีแล้ว ต่อเนื่องกันมาหลายชุด ชุดนี้เป็นชุดที่ 4 นะครับ แล้วก็ แนะนำลูกค้า ให้ รีสอร์ทข้างเคียงนะครับ ตรงนี้จะมี ชุดของเราอยู่ 4 ชุดนะครับ ตั้งแต่วัดป่ามา แล้วก็มี บ้านแกะลอยฟ้านะครับ ตรงนั้นก็ใช้ submerse ของฉลวยวงโซลาร์เซลล์ นะครับ วันนี้อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ มีฝน เป็นละออง มีเมฆ ครึ้มนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะครับ ที่ ผุดขึ้นใหม่หลังจาก1 ปีนะครับ เส้นลอยฟ้าเป็นเส้น ที่สวยงามนะครับ ก็จะเลาะสันเขาไป ข้างทางก็เป็นตอนนี้จะเป็นข้าวไร่นะครับ ข้าวไร่แล้วก็ ข้าวโพดตลอดแนวสองข้างทาง ก็สวยงามมากนะครับน่าท่องเที่ยว อากาศเย็นสบายนะครับภูทับเบิก